สำหรับเคล็ดลับนะครับ การเสริมบุญเสริมดวงนะครับ ตามวันเกิดนะครับ ทั้งหมด เจ็ด วันนะฮะ วันนี้มาคุยกันเรื่องของคนที่เกิดวันอังคาร คนวันอังคารเนี่ยนะทำบุญคนไม่ขึ้น เพราะว่าไปทำบุญกับคนผิดทำบุญกับคนที่เขาไม่ได้ลำบาก แค่คุณไปทำบุญกับคนที่เขาโลภเข้าใจไหม แต่การทำบุญกับคนเนี่ยนะ เป็นการทำบุญที่เหมาะกับคนวันอังคารครับ คนวันอังคารนั้นนะครับ ต้องทำบุญเกี่ยวกับชีวิต เช่นสัตว์ ชาววันอังคารจะรักสัตว์ ชาววันอังคารนะครับทำบุญกับสัตว์ ไถ่ชีวิตโคกระบือถ้ามีโอกาสนะฮะ ร่วมบุญกันเนาะ ช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือหมา ช่วยเหลือแมวนะครับ ช่วยคนด้อยโอกาสนะฮะ งานบุญหรือว่าการทำบุญที่มันเกี่ยวกับการช่วยคน ช่วยเด็กนะฮะ เด็กที่เขายากไร้ลำบาก ครอบครัวลำบากนะฮะ เลี้ยงอาหารกลางวัน ดูแลเรื่องของสารทุกข์สุขดิบ ถ้าเรามีโอกาสนะครับ ช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ เด็กพิการ เด็กยากไร้ เด็กที่เขาแบบเป็นเด็กพิเศษ หรือคนที่เขาแบบขาดโอกาส คนด้อยโอกาส ทุกๆการทำบุญทำได้หมด แต่สิ่งนี้นะฮะ อยากให้เน้นเป็นพิเศษ การไหว้พระสวดมนต์ดีมาก ทำไป ทุกการทำบุญที่เกี่ยวกับแบบนี้นะฮะ เกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับคนนะฮะ ตอนกลางคืนให้สวดบทเมตตาใหญ่ ชีวิตท่านจะเปิดสว่างไสวนะฮะ มีแต่โอกาส มีแต่สิ่งดีๆ ไหลเวียนเข้ามาใส่ตัวเองจริงๆ ต้องลอง จำไว้นะครับ ชาววันอังคารทำบุญคนไม่ขึ้น เพราะเราไปทำบุญกับคนโลภ เราไปทำบุญกับคนที่เขาหวังประโยชน์จากเราครับ ชาววันอังคารเนี่ย ให้ใครยืมเงินไม่ได้ เพราะขี้เกียจทวง ไม่อยากทวง มีความเกรงใจในการจะทวงเงินคน และคิดว่าโอเค เงินแค่นี้หาใหม่ได้ อย่านะครับ จำไว้ อย่า